สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีวิธีทำกระทงใบตองแบบง่ายๆนะคะสำหรับใส่ขนมเข่งมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำกระทงกันก่อนนะคะ แล้วตามด้วยขนมเข่งมะพร้าวอ่อนค่ะ เชิญค่ะ เรามาเริ่มจากการตัดใบตองของเราก่อนนะคะ เล็กใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะสำหรับป้าใช้ถ้วยประมาณเส้นเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า นิ้วประมาณนี้นะคะ ประมาณ ห้า นิ้ว เราก็ตัดใบตองให้ใหญ่กว่าถ้วยของเรานิดนึงค่ะ เพื่อว่าเวลาที่เราคว่ำลงไปจะได้เหลือขอบไว้ให้เราตัดได้นะคะ ก็ตัดใบตองซ้อนๆกันค่ะในแผ่นที่เท่ากันนะคะสำหรับใบตองเนี่ยค่ะ ป้าก็จะทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้เขานิ่มสักนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เรากลัดไม้กลัดลงไปเนี่ยจะได้ไม่แตกง่ายนะคะนี่ค่ะ ตัดซ้อนๆกันแบบนี้เลยนะคะ ได้หลายแผ่นแบบนี้แล้วเราก็นำมาซ้อนกันค่ะ แล้วก็คว่ำถ้วยของเราลงไปนะคะ กรีดไปรอบๆถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ใบตองที่กลมเท่ากันหมดเลย นี่ค่ะ ทุกชิ้นก็จะเท่ากันเลยนะคะ จะเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ เมื่อได้ใบตองแล้วนะคะ เราก็นำใบตองสองแผ่นเนี่ยค่ะ มาประกบกันแบบนี้เลยนะคะ ให้ขวางลายนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เรากลัดเนี่ย จะได้ไม่แตกค่ะ แล้วก็ขดเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ ให้ความลึกประมาณหนึ่งนิ้วเท่ากันนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ กลัดเป็นมุมแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็แบ่งครึ่งของใบตองนะคะ ให้ความลึกหนึ่งนิ้วเช่นกันค่ะ แล้วก็ขด กลัดไม้กลัดค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ลึกหนึ่งนิ้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ กระทงเราทำแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกระทงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวขนมเข่งกันค่ะ ก็ผสมแป้งนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ นวดไปจนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายเข้ากับแป้งได้ดี ค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ ป้าใช้เวลานวดนานพอสมควรนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายเข้ากันค่ะ ป้านวดไปเกือบสิบนาทีนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าขอเวลานวดจนเสร็จนะคะ จนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายเข้ากันดีค่ะ นวดจนหนึบเลยค่ะ นี่ยังมีน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ขอเวลานวดต่ออีกสักครู่ ค่ะ เมื่อเรานวดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะ เพื่อละลายแป้งของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ความเหลวเนี่ยประมาณ อ่า นะคะ ติดมือของเราขึ้นมา แล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ นวดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็มาตักใส่กระทงค่ะ ประมาณค่อนของกระทงนะคะ สูตรนี้ป้าทำได้สิบกระทงค่ะ เนื้อมะพร้าวของป้าจะเยอะเลยแหละค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ เรานำขนมของเราไปนึ่งกันนะคะ ป้าจะใช้เวลานึ่งตรงนี้นะคะ สี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมของเราเนี่ยจะสุกค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ขนมของเราสุกแล้วค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูค่ะ ไม่มีของเหลวติดมาก็ถือว่าสุกแล้ว แต่ สี่สิบ นาทีนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำสีนะคะ ตะเกียบค่ะ จุ่มสี แล้วก็จิ้มลงไปที่ตัวขนมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขนมเข่งมะพร้าวอ่อนที่อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ